สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Last Stand นะครับว่าจะมาสรุปอัปเดต Solo Leveling กันนะครับว่ามีอะไรเข้ามาบ้างเนาะแล้วก็มีตัวละครกี่ตัวนะครับ แล้วก็มี rate ด้วยนั่นเองเนาะอันดับแรกเลยคือเรื่องของตัวละครนะครับ ตัวละครเนี่ยมีถูกอะไรวะถูกเพิ่มเข้ามา 5 ตัวละครนะครับ จะเป็นตัวละครที่ได้จากแบนเนอร์ทั้งหมด 4 ตัวเนาะแล้วก็ตัวละครที่ได้จาก raid 1ตัวนั่นเองก็คือเจ้าซงจินอูตัวนี้นะครับอ่ะซงจินวูซองจินอูไม่รู้จะเรียกยังไงนะครับแต่ที่ถ้าเป็นชื่อสูงจริงๆมันคือซองจินอูนะฮะเออซองจินอูเนาะซองอะซองซองมาม่าอะไรประมาณนี้นะครับนี่เลย ตัวละครนี้จะสามารถหาได้จาก raid ใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาในอัปเดต Solo Leveling เหมือนกันนั่นเองนะครับเป็นเฮลซิตี้ตัวนี้เลยนั่นเองและสามารถหาได้จาก Act 5กับ Act 6ขึ้นไปนะครับไม่แน่ใจว่าสีนั้นได้ไหมแต่ว่าตอนที่ได้ก็ Act 6นะครับตอนที่ได้ Act 6สำหรับ ID นี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ขอบคุณน้องนิกนะครับจริงๆพี่ก็พยายามลงแล้วแต่มันไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทำคลิปสรุปอัปเดตนะครับตื่นประมาณ9โมงลงยัน11โมงเที่ยงจนลงคลิปนี้ก็ยังไม่ได้เลยเองนะสำหรับไอชงซินูตัวนี้ อ่ะนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอีโวกันสักนิดนึงเผื่อใครไม่รู้นะครับนี่เลยชึบเดี๋ยวมัน กดยากเหลือเกินนะครับ นี่ วิธีการ evo นะครับมันจะใช้ shard จนตั้งแต่ common จนถึง legend เลย แล้วก็ใช้เป็น Wolf Slayer นั่นเอง Wolf Slayer นี้จะหาได้จากการลง raid นะครับจะเป็นไอเทมจากการลง raid Act 5กับ Act 6นะครับ2 Act นี้นะนี่นะครับแล้วก็พอ evo ปุ๊บเป็นตัวระดับ Mythic นะครับเป็นซันโวนะซันโวบัลลัตนั่นเองนะครับนี่เลยสำหรับการ evo ทรงจินอูนะครับส่วนในขั้นต่อจาก Mythic เนี่ยไม่แน่ใจว่ามันใช้อะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเห็นเขา spoil มาเป็นชุดของหิมะนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวพี่จะเด้งขึ้นรูปโมเดลที่เขา spoil มาให้แล้วกันนะครับนี่เลยประมาณนี้เนาะสำหรับตัวละครทรงจินอูนะครับเดี๋ยวเรามาดู 3 ตัวที่เหลือเอ้ย4ตัวที่เหลือสิแต่จริงๆก็เหลือ 3 ตัวแล้วนะครับ เพราะว่าน้องชาเนี่ยจะเป็นตัวละครลับในตู้นะครับตู้แบนเนอร์2ไม่แน่ใจว่ามาแทนเมทัลไนท์ไหมแต่น่าจะมาแทนเมทัลไนท์นั่นเองนะครับนี่ในตู้นี้เลยนะแบนเนอร์นี้นะครับต้องสุ่มในตู้นี้เท่านั้นไม่งั้นจะไม่ได้นั่นเองและโอกาสออกของมันน่าจะ 0.01 หรือเปล่าไม่รู้นะครับสำหรับ Hunter ชาแฮอินนะครับโอเคเนาะ มาดูกัน 3 ตัวนะครับ 3 ตัว Mythic ที่ถูกเพิ่มเข้ามา อันนี้ก็จะอยู่ในตู้ปกติด้วยนะครับ ตู้แบนเนอร์1แบนเนอร์2เข้าหมดถ้ามันเข้านะ เพราะมันสุ่มนะครับ มันจะมี 3 ตัวที่เป็นตัวใหม่ก็คือตัวระดับ Mythic ที่สามารถ EVO ได้นะครับ ในแผ่นนี้ตัว EVO ได้มีแค่ 2 ตัวเท่านั้นคือซงจินอูกับชเวจงอิน หรือว่า Hunter ชเวจงอินนะครับ Hunter ระดับ Hunter ของเราบนมนุษยชาตินะครับ นี่ก็อยากเบียวเลย <laughs> เอาไปแล้วละทีนี้นี่นะครับนี่สำหรับ ไอ้เจ้าชเวจงอินเนาะของที่ใช้ถือว่าใช้เยอะระดับหนึ่งเลยเพราะว่าใช้ Epic Shard นะครับ Common แล้วก็ Mythic เลยนั่นเอง Mythic นี่แอบหายากนิดนึงถ้าไม่มีตัว converter เข้ามาแต่ตอนนี้มีแล้วนั่นเองนะครับ Emperor Clock ตัวนี้นะครับ Clock ตัวนี้นะครับ พี่ไปถามต่างชาติมานะครับ ไปถาม ใน community ของเกมเนี่ยเขาบอกว่าหาได้จากการลง challenge แต่ว่าใน raid เนี่ยไม่ได้นะครับไม่แน่ใจว่าจริงไหมนะครับแต่น่าจะใช่นะเพราะว่าพี่ลง raid ไป6รอบไม่ได้เลยนั่นเองนะครับนี่สำหรับเจ้าไอของอีโวไอเจ้าไอชเวจงอินตัวนี้นะครับเกือบลืมชื่อแล้วต่อมามาที่ตัวนี้นะครับแบ็กยุนโฮเนาะแบ็กยุนโฮจะเป็นตัวละคร White Tiger นะครับที่ตัวละคร White Tiger ระดับ mythic ที่ยังไม่สามารถ EVO ได้นะครับแล้วก็ stat เริ่มต้นมันน่าจะตีติดเลือดด้วยนะครับแต่ว่าในแผ่นนี้ยังไม่มีตัวไหนไฮบริดนะครับในการวางครั้งแรกนะที่เห็นนะต่อมาเป็นอีกริดนะครับ Crimson Commander เนาะอีกริดตัวนี้นะครับอีกริดที่เป็นตัวอัญเชิญของ ซงจินอูนะครับแต่ร่างที่เขาเอามานี่คือยังไม่ถูกอัญเชิญนั่นเองก็คือเป็นร่างที่สู้กับซงจินอูตอนแรกนะครับอันนี้เผื่อใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับสำหรับ Solo Leveling นะครับถือว่าเป็นอนิเมะกับมังฮวาที่ดีเลยนะครับใครที่ชอบจริงๆอยากติดตามจริงแนะนำให้อ่านมังฮวามากกว่าดูอนิเมะเนาะอนิเมะมันดูแปลกๆไปนิดนึงประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตของ Solo Leveling นั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากได้โค้ดอยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับว่าน่าจะปักหมุดไว้อาจจะรอคลิปจบก่อนเพื่อปรับเป็น Premiere ไว้นะครับก็อาจจะรอคลิปจบก่อนแล้วค่อยทำการปล่อยเป็นโค้ดให้นะครับโอเคเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะขึ้น stream ด้วยในช่วง บ่ายๆเย็นๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนไม่อยากไปนั่งปวดหัวตอน stream เนาะ ก่อนพี่น่าจะพยายามฟาร์มให้มันได้ก่อนเผื่อจะได้แบบมารีวิวเล่นๆนะครับสำหรับตัวซงยินอูเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรีวิวตัวละครเนี่ยพี่จะรวบเป็นคลิปเดียวไปเลยหลังจากที่ EVO ได้แล้วนี่พี่ไม่ค่อยอยาก EVO ตัวที่ยังไม่ค่อยอยาก EVO เลยวะพี่ยังไม่อยากรีวิวตอนตัวละครที่มันยังไม่ EVO นั่นเองนะครับโอเค ประมาณนี้กันนะครับสำหรับสรุปอัปเดตของแพท Solo Leveling นะครับไอ้บั๊กที่กดวิวตัวละครแล้วกากบาทไม่หายนี่ก็ยังอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวจะหาว่าพี่ไม่เข้ามาเล่นแล้วด่าเกมนะครับอันนี้พี่เข้ามาเล่นแล้วเนาะ <laughs> โอเคสวัสดีครับขอรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับในของ crafting ไม่มีอะไรครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าเอ้ยพี่ตกหล่นแล้วหรือเปล่าไม่ตกหล่นนะครับอันนี้พี่ดูมาหมดแล้วเล่นมาหมดแล้วนั่นเองไม่ได้ถามใครแล้วก็ไปหาเองด้วยนั่นเองนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ